ลงเรติโนอินหลัง moisture จะได้ประสิทธิภาพเท่ากับการลงก่อน moisture ไหมครับ จริงๆแล้วเนี่ยก็ต้องบอกว่าเวลาเราเลือกใช้สกินแคร์สิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยก็คือ safety ต้องมาก่อน efficacy อันนี้เนี่ยจะเป็นสิ่งที่ผมจะพูดเสมอนะคะ safety เนี่ยก็คือความปลอดภัย เราจะต้องใช้แล้วหน้าไม่พังหน้าไม่เยิน ได้ผลน้อยกว่าการที่เราจะใช้เยอะๆดีกว่า นะคะ ได้ผลน้อยดีกว่าหน้าพังสรุปง่ายๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องกังวลนะคะ ก็คือการที่เราทาครีมก่อนแล้วค่อยทาเตรติโนอินหรือว่า active ingredient อื่นๆตามเนี่ย ถามว่ามันดูดซึมได้ไหม ดูดซึมได้ดีด้วยนะคะ เพราะว่า skin barrier ของเราตอนนั้นเนี่ยคือมันถูกเปิดกว้างอยู่ทำให้ตัว active ingredient ต่างๆเนี่ยซึมเข้ามาได้ง่ายขึ้นนะคะ มันยังออกฤทธิ์ได้ดี แต่ moisture ต่างๆที่เรา protect ผิวด้านบนเนี่ยมันจะช่วย เรื่องของ skin barrier ไม่ให้พังไม่ให้เยินนะคะ